ด้านหน้าฝั่งด้านหน้ากุฏิพระอาจารย์นะครับขอความร่วมมือปิดเลยนะครับให้เฉพาะคณะพระเกจิคณาจารย์นะครับเข้านะครับ ขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่เราปิดเลยนะครับ ครับ ขออนุญาตนะครับผู้ใหญ่บ้านครับเอาสายฟางเอาเชือกฟางนะครับมาดึงปิดเลยครับ เอาเชือกฟางมาดึงปิดได้เลยครับ ขออนุญาต
อันนี้จะเป็น สถานที่หมองที่พระอาจารย์เพิ่นสิพาสวดเด้อพี่น้องเด้อ สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชค สวดทุกวันที่28เดือนธันวาจ้ะของปีค่ะพี่น้องเพิ่นจะพาลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดจังซี่ตลอดเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะจ้ะ ซึ่งว่าพี่น้อง FC ท่านไหนที่ บ่เคยเห็น อยากเห็นก็มาได้เป็นทุกวันที่28ของปีเนาะค่ะเนาะของเดือนธันวาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเพิ่นจะพาลูกศิษย์ลูกหาทำพิธีแบบนี้ตลอด แล้วก็ พี่น้องสังเกตเบิ่งคนโหลดพี่น้องป๊าดมื้อนี้เจตูว่าแม่นประมาณแสนสองแสนพุ่นล่ะพี่น้อง
บูชากระทงแล้วก็จะเพิ่งเข้ามานะเพราะว่าจะได้เชิญออกไปอีกรอบหนึ่งอยู่ ช่วงนี้ก็เวลา 12 นาฬิกาได้เวลารับประทานอาหารคุณแม่ข้าบดีผู้ร่วมพิธีทั้งหลายก็เรียนเชิญได้รับประทานอาหารที่โรงทานของคณะศิษย์ของพระอาจารย์ ท่านได้จัดเตรียมต้อนรับพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันนะครับได้ร่วมกัน รับประทานอาหารต้อนรับศรัทธาสาธุชนหลั่งไหลมาทั่วสารทิศ ให้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการร่วมกัน มวลชนจำนวนมาก มวลชนจำนวนมากศรัทธาก็ล้นบารมีของพระอาจารย์ยิ่งใหญ่ไพศาล เราทุกคนที่มาด้วยความเคารพและศรัทธาต่อองค์พระแม่ครูบาอาจารย์ เมื่อมาถึงแล้วเราก็ต้องปฏิบัติ ไปตาม กำหนดการ ตามระเบียบของคณะกรรมการเพื่อให้เกิดความระเบียบเรียบร้อยให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อไม่ให้มีข้อขาดตกบกพร่องด้วยประการใด ครับวันนี้ขอเรียนเชิญ คณะศิษยานุศิษย์ ที่เป็น ชุดปฏิบัติงานนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับ เมื่อได้จัดระเบียบแถวในการบูชากระทงขันสะเดาะเคราะห์แล้ว ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาประชุมนะครับกับท่านผู้ใหญ่
ด้านหลังทำไม
นะครับ
ปล่อยเข้ามาครับด้านหลังทำไมปล่อยเข้ามาครับ ผมก็งงนะครับเจ้าหน้าที่เราครับช่วยๆกันครับ
เดี๋ยวกันเพิ่งใหญ่จะเพิ่งให้คน
บรรดาศรัทธาสาธุชน
กระจายไป
ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ก็ทิ้งไว้ในปี 2566 ครับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ทุ่งเขาหลวง กำลังเจ้าหน้าที่กองร้อยน้ำหวานอำเภอทุ่งเขาหลวงกำลังเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารจากมณฑลทหารบกที่ 27 กำลังเจ้าหน้าที่สารวัตรทหาร จากพลร6กำลังเจ้าหน้าที่
ที่จะได้วางแผนจัดเตรียมนะครับวางแผนจัดเตรียมจากความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับภายในงานนะครับ เพราะหนึ่งตอนนี้ก็คือ ลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมพิธีบางส่วนก็ยังไม่ได้เข้าสู่ประรำพิธีครับบางส่วนก็เข้ามาครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้เกิดการทำงานเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับผมจะขออนุญาตนะครับให้เจ้าหน้าที่เรียนเชิญทุกท่านที่นั่งอยู่ในประรำพิธีออกก่อนทั้งหมดครับออกก่อนทั้งหมดข้าวของทุกท่านที่วางอยู่ในเก้าอี้นำออกไปด้วยนะครับ ถ้าวางไว้ และจะตั้งแถว
เข้ามา
ให้เข้ามาครับ เพื่อปฏิบัติ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วสิ่งที่โดน ท้วงติงติเตือนมาครับ ทาง
ท่านใดครับทำโทรศัพท์ร่วง นะ หมายเลขโทร 064 245 9976 064 245 9976 มาติดต่อรับคืนที่ตรงฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยครับ นะท่านใดทำโทรศัพท์ร่วงไว้ หมายเลข 064 245 9976 นะครับมารับโทรศัพท์ให้คืนด้วยครับ ประชาสัมพันธ์ถึงเฮียมังกรนะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงเฮียมังกรท่าสแมง นะครับในขณะนี้ นะครับเพื่อนเฮียมังกรที่มานั่งอยู่ข้างๆลืมกระเป๋าไว้ นะครับวางกระเป๋าไว้ที่โต๊ะ นะครับ ให้มาเอากระเป๋าคืนด่วนด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเคลียร์คนนะครับ กำลังจะเคลียร์พื้นที่ ประชาสัมพันธ์ที่มังกรครับ บอกให้เพื่อนของพี่มังกรที่เป็นผู้สร้างเหล็ก
เนี่ยจ้ะ ปะรำพิธีที่จะสวดสะเดาะเคราะห์มื้อแลงเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามื้อแลงเนาะค่ะ ตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ อ่ะ พี่น้องเอฟซี สำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่ก็ขออนุญาตลงฮ้านสะก่อนเนาะค่ะเนาะ